หนูวัดยาข้างนอกปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ
ตอนนี้วัดข้างในอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ข้างนอกเท่าไหร่
งั้น ข้างในยี่สิบเจ็ดกำลังลดลง
ข้างนอกสามสิบเก้าข้างในยี่สิบเจ็ดกำลังจะเริ่มลดลงอะค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เขาถ่ายได้ไหมคะ
ไปถ่ายข้างในก็ได้ค่ะ
คือข้างนอก
อย่างพี
อากาศข้างนอกนะคะ
เอ็มสองจุดห้าตอนนี้สี่สิบ
แต่พอข้างในละ
จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบอะครับแต่ข้างในตอนนี้กำลังลดลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
อืม
หนูเปิดอ่า
อ๋อเห็นข้างในอ๋อนี่เครื่องตั้งอยู่นี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยี่สิบสองแล้วนะครับ
อ่า เอาเอา
ต้องเปิดถ้าถ้าเปิดอากาศมันก็จะเข้าไปข้างใน
แป๊บเดียวเราใช้ประมาณไม่ไม่กี่วิครับ
โอเคครับ โอเคครับ
อ่า เปิดไว้ก่อนนะครับ
นี่สามสิบแปดค่ะ
เป็นไงครับพี่เมื่อกี้เปิดเปิดดู
อันนี้ตะกี้นี่มันยี่สิบหก
อ่า ค่าลดลงประมาณยี่สิบสามครับ
อ่ายี่สิบหก
ครับ
แต่ตัวเนี้
แต่ว่า ถ้า
ยอ่าสามสิบแปด
อันนี้เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบแปด
อ๋อโอเค
ค่ะ
แต่จริงๆก็สามารถลดลงได้มากกว่านี้อีกถ้าเกิดว่า
อืม
ของข้างนอกก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
อืมอย่างกับคุณลุงนี่มีอาการยังไงบ้างครับ
คุณลุงคะคุณลุงเขาพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับแกพูดไม่ได้
อ่าแล้วก็เหมือนมีปัญหาที่ข้อมือไหมคะ
แขนข้างนี้ก็
ค่ะ
ดิ่งไม่ได้
อื
ค่ะ ข้างขวาลุงจะไม่มีแรงแล้วกระดิกไม่ได้ค่ะ
ม ครับ
แล้วคุณลุงมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
มีเบาหวานความดันเบาหวานครับ
ค่ะเบาหวานความดันเบาหวานค่ะ ที่เป็นอยู่เนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ เดินได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้ด้วยค่ะ
ขามันรีบไปแปด
อืม
ค่ะ
อ๋อตะกี้ยี่สิบหก
ขาลีบ
ขาลีบไปข้างหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็เวลาไปหาหมอนี่ยังไงคะคุณลุง
นั่งรถ
จะนั่งวีลแชร์ตัวนี้ใช่ไหมคะโดยคุณลุงพาไปหรือว่าเอามีอ
อืม
สี่สิบละผมเข็นพาไป
สมพาไปไหมคะ เอาคุณคุณลุงเห็นพาไปค่ะจะมีผู้ปกครอง
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหัดถ่ายแล้ว
อยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ
พาไปหา
มันทีหลัง
อืม
หมอ
อืมวัน
ค่ะ
แต่มันเห็นเห็นอันนี้อันนี้ประมาณยี่สิบหก
นี้ วันนี้ในเบื้องต้นเอาอะไรมาให้
วันนี้กรมอนามัยก็จะม
อีก เพิ่มประมาณสามสิบแปด
ี อ่า
ชุดเป็นมุ้ง
ชุด
ข้างนอกกับข้างในรวมแล้วมันก็เห็น
ปลอดฝุ่น มุ้งสู้ฝุ่นนะครับ
ครับอืม
โดยในเซตก็จะมีตัวมุ้งเป็นมุ้ง ผ้าฝ้ายครับแล้วก็เครื่องฟอกอากาศที่เป็นแบบ
มองหน้าเขามากันแล้วนู้น
แบบดี ไอ วาย ครับ
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ถ่าย
ม
ค่ะจุดแรกจะมาเยี่ยมบ้านคุณลุงท่านรอง
อย่าเพิ่งนี้นะ
ลุงนั่งขาข้างหนึ่ง
แต่เฮ้ยเราเห็นอะไรแต่ไม่ไม่รู้
แล้วก็นอนนอนข้างล่างต้องกางมุ้งค่ะ
เนี่ยฝนฝน
แต่ที่ใส่ที่เตียงเนาะ
ตอนเนี้ย
แต่มุ้งผ้าฝ้ายอะค่ะตามันจะเล็กๆพี่ลองดูก่อนก็ได้
มันจะละเอียด
แล้ว
ค่ะ
ถี่กว่า
มันจะถี่กว่า
เรามันมองไม่เห็นแล้วเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันมีตัวเลขบอก
มันจะถี่กว่าคล้ายๆผ้าขาวบาง
ประมาณนั้น
เนาะค่ะ มันจะถี่กว่า
มันมันจะเห็นประมาณนี้แหละ
หนูอะไม่เคยใช้แบบนี้ หนูเคยใช้แบบแบบหนูนะคะที่มันตาจะใหญ่ๆกว่า
เนี่ยประมาณนี้
ค่ะ
มันก็เล่าได้
แต่ตอนนั้นฝุ่นมันยังไม่เยอะเนาะแต่ตอนนี้ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ
ก็จะเห็นอีกช็อตนึงก็จะเห็นข้างใน
แต่แต่มันช่วยได้เยอะเลยค่ะ พออากาศข้างใน
เห็นข้างนอก
มันกรองได้
ใช่ค่ะ มันสามารถมีอากาศดีเพราะปริมาณที่ที่ฝุ่นน้อยลงน้อยลงค่ะ เมื่อเทียบกับข้างนอก
อืม
เข้าไปอากาศดีจะเข้าไปไหมคะ
อุ้ย
อุ้ยยากดูค่ะ มีการทำของน้องค่ะ
ต้องเอาหนังยางเส้นใหญ่ๆหนาๆแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะต้องหนาๆเส้นใหญ่น้องก็จะปิดก่อนก็ลมก็จะหายไป
ใช่ครับ
อ๋อเครื่องฟอกอากาศขนาดเล็กอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัวฟิลเตอร์ที่สามารถเปลี่ยน
เปลี่ยนได้ครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เอาดับให้คุณลุงอยู่ตรงเนี้ย สั้นๆเนาะเดี๋ยวเราตีมา ขอไฟเนาะ
นี่คือจุดที่เท่าไหร่เนี่ย
เป็นจุดที่หนึ่งเลยค่ะท่านรมวจะมาตรงจุดนี้จุดแรกเลย
ตามใบเลยนะ
ตามในใบเลยค่ะ
มาถึงของใหม่อ่ะ ไม่แพง ระยะแล้วเมื่อกี้มานั่ง อ่ะพี่พี่หน่อยไม่ทั้งหมดนะประมาณนี้ก่อนนะ เทียบ
ตอนนี้ฝุ่นข้างในประมาณสิบห้าครับจะเก็บ
อ๋อ
ผลได้ไหมครับ
ลดลงไปเรื่อยๆตะกี้ตะกี้นี่ยี่สิบหก
ใช่ครับตอนตอนนี้ข้างนอกสามสิบแปดแล้วตอนนี้ข้างในสามสิบห้าเอ้ยสิบห้าครับ
อ๋อ
ลดลงลดลงเยอะระดับหนึ่ง
มุ้งกันฝุ่นกันฝุ่นใช่ ข้างในเดี๋ยวพี่
ถามลุงก่อนเร็ว ลุงเริ่มเริ่มจะจะเบิกมุงแล้ว
เหมือนจริงๆถ้าแค่ขยับมันก็ เข้าได้แล้วอะครับ
เพราะที่นอนมันก็จะมีฝุ่นมีอะไรอยู่แล้ว
อืมใช่ อ่าอ่าใช่ ระวังยาก
ก็เมื่อกี้ที่ผมถ่ายมาประมาณสิบห้า
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวว่าท่านน่าจะเดินเข้ามาค่ะ น้องเสื้อฟ้า
โอเคครับเรา
มุ้งอันนี้อ๋อ
ลุงอยู่ในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้องถอดรองเท้าหน่อยเนาะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ไม่
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้
น้องไป
สวัสดี
พี่ถอดให้ผมนิดนึงนะครับ
สวัสดี ลุงเจน
เห็นได้ครับ
แหวกหน่อยนะ โอ้ยโยสวัสดี
ได้ไหมครับ
อ่า เพิ่งเพิ่งมีวันนี้ใช่ไหม ได้มาหลายวันยังเนี่ย
เพิ่งมาเนี่ยครับเพิ่งมา
เพิ่งมานะ แล้วไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เราเป่า
อันนี้คือตัวกรอง
ตัวกรองเหรออ๋อต้องมุ้งมันต้องมีรู
ครับอัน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 นี้เป็น
นี่
ตอนแรก
คุณลุงจะเป็นคน
ที่เราทำ
เดี๋ยวนั่งด้วยนะ
นั่งไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะคุณลุงค่ะ
วัดวัดยังไงเนี่ยสอนที่
ตัวตัวนี้เป็นเครื่องวัดฝุ่นครับมีตั้งไว้ข้างในครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนตอนนี้มันมันเอาอากาศข้างนอกทั้งหมด
อ๋อใช่ใช่ไม่เป็นไรเพราะเราเปิดวันนี้ถึงอากาศนอกเข้าหมดก็ยังไม่ถึงสามสิบเจ็ดแค่สามสิบหก
น้ำติโชว์ได้นี่
เออสามสิบหก แล้วก็ไอตัวที่สองก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า สามสิบหก แล้วไอตัวบน เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ สอง ก็ห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี พี เอ็ม คาร์บอนไดออกไซด์ และ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ ยิ่งดูยิ่งวัดยิ่งต่ำลงไปอีกนะสามสิบสี่แล้วเห็นไหม พวกเรามาอากาศดีพี่สมจิต ไหนช่องช่องมุ้ง มุ้งอันนี้เป็น อ่า
ผ้าฝ้ายครับ
เป็นผ้าฝ้ายนะครับผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
ความเมตร หรือร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรความยาวสองเมตรยี่สิบความยาวความสูงเมตรเจ็ดสิบ ในมุ้งถ้ากลางเต็มที่นะกลางเต็มที่เนี่ย หกจุด หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร หกจุดหนึ่ง คิว เห็นไหมครับนอนคนเดียวสบายเลยเนี่ยนอนคนเดียวสบายอ่ะไอ้เครื่องเครื่องกรองตัวเนี้ย เรายกยกเครื่อง
ไป
ใช้ไฟนิดเดียวใช้ไฟนิดเดียว มีตาธงชาติติดด้วย Made in Thailand ราคาพันกว่าบาท ถ้ามันเสียทำไง
คือมันส่วนใหญ่มันจะมีแค่พัดลมกับตัวไส้กรองตรงนี้ครับคือไส้กรองนี่คือตัวที่เปลี่ยนได้ครับ
อ่าไส้กรองนี่เรานานเท่าไหร่เปลี่ยนที
ถ้าฝุ่นสูงก็ประมาณหกเดือนครับ
เอาเดือนเหรอ ผมสบายมากเลยปีหนึ่ง ใช้อันเดียวพอเลย เมื่อก่อนผมเคยเห็นไอ้ไส้กรอง รถแทรกเตอร์เนี่ยใหญ่ขนาดเท่ากันเนี่ย
นู่น ไป
แต่เขาต้องกรองทุกวันไอ้นั้นน่ะ นะ อ่ะโอเคได้มอบไปก็ได้ ทิมดีพูดที
ก็จะมีนี้จะบอกว่า
พัก
ในระดับของแต่ฝุ่นแต่ละชนิดเนี่ยแต่ละขนาดมันมีเท่าไหร่นะครับอย่างถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยอากาศดีมากสีเขียวก็ดีนะครับปานกลางก็คือประมาณสีเหลืองแต่นี่เพิ่มเริ่มที่มีเริ่มมีผลต่อสุขภาพคือตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดหก ขึ้นมานะครับก็คือเป็นสีส้มและสีแดงซึ่งมีผลต่อสุขภาพแล้วก็จะมีเกณฑ์ง่ายๆว่าแล้วอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องตาเยื่อเยื่อบุตาอักเสบเรื่องผิวหนังอักเสบแล้วก็ระบบทางเดินหายใจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหอบหืดหรือว่ามะเร็งนะครับเพราะนั้นคือก็จะมี ทำอะไรได้บ้างก็สำคัญสิ่งที่เราอยากให้ทำไหนแล้วนะครับแล้วก็ประเมินตนเองว่ามีอาการอะไรบ้างถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาแพทย์ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ สำคัญเวลามีฝุ่นสีส้มหรือสีแดงแล้วอย่า อย่าห้ามออกกำลังกายใช้ออกกำลังกายหนักๆที่บริเวณที่โล่งแจ้งครับเพราะมันจะเป็น
หนึ่งปีเนี่ยไม่เกินสิบห้า มีมิลลิกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยก็ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าถ้าช่วงทั้งวันเนี่ย มันมีมากเอาตรงนี้เนาะ ไหว้พระ แตะหน่อยแตะหน่อย แตะหน่อย เหมือนเขาเอามา ถวายแล้วไง โอเค โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
งั้นไอตัวผ้า
ถ้ามีขนาดนี้มันก็รับรองไปที่อบจได้ ไปจัดการเนี้ย
อาจจะต้องถามว่า
นั่งไม่ค่อยถนัด
ไม่ต้องนั่งลุงลุงไม่ต้องนั่ง
มันมันจะมี
ลุงยืนตรงนี้แหละค่ะ
ยางตรงเนี้ยครับ ที่จะเอาไว้ รัดกับปากไอ้เครื่องข้างในครับ
เครื่องกรอง
ค่ะ
อ่า
เอา
ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ แล้วนอกนั้นก็พับ
ไว้แล้วก็หมุนหมุนตรงนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดครับ
มันก็จะมีลมออกมา
ใช่มันจะมีลมเข้ามาเนี่ย
นะ ลุงได้ยินเสียงไหมคะ มี
อ๋อปิดอันนี้ปิดเปิด
อ่า หมุนตาม
เร่งเร่ง
นาฬิกาค่ะเร่งเบาเร่ง
ใช่ หรือหรือหรือถ้าจะเปิดแรงก่อนในช่วงแรกๆสักครึ่งชั่วโมงค่อยปรับมาเป็น
ค่ะ เบา
ตรงกลางก็ได้
ครับ
ประมาณนั้นแล้วก็อาจจะรบกวนเรื่องตีนมุ้งอะครับอาจจะให้มันสนิทกับพื้นหน่อย <laughs> เดี๋ยวฝุ่นมันเข้าไปด้านข้าง
ใช่หาอะไรกันกัน
ครับโอเค
ได้ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะคะคุณลุงแต่ตอนนี้เดี๋ยวหนูเปิดไว้ให้ก่อนเนาะเปิดไว้โล่งๆก่อนลุงก็จะได้สบาย
ใช่ อันนี้ผมเอาติดกับตัวนี้ไว้ให้ก่อนนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวหา
ค่ะประมาณนี้ค่ะดูเก็บเครื่อง
ยกมือว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงเขาไม่ค่อยมีแรง
แก
เดี๋ยวหนูเปิดไปให้ก่อนจะได้แบบสบายๆคุณลุงก็คงงว่าเอ๊ะมาทำอะไรกัน
งงแกงงเลย
ค่ะงงงไม่ต้องตกใจค่ะ
พี่เขยครับ
พี่เขยครับ
ครับ
อาการเขาเขาเป็นอะไรเป็นอะไรมา
ที่แรกแกโดนรถชนมาแล้วแกเป็นอัมพฤกษ์ครับ
ติดเตียงมาหลายปียังคะพี่
ห้าสี่ห้าปีประมาณนะ
ห้าปีที่ติดเตียงอย่างนี้นะคะ
ครับแกเดินไม่ได้
ค่ะ
แต่แกเข้าห้องน้ำได้แก อาบน้ำผมก็อาบน้ำเอาข้าวให้กินอย่างเดียวเข้าห้องน้ำได้อยู่
เดินได้ไหม
เดินไม่ได้ครับ
อ๋อเดินไม่ได้คือ ลุงก็อุ้มอุ้มไถไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือแกถัดไปได้ถัดถัดไปเงี้ยแล้วก็ผมก็อาบน้ำให้แต่เข้าห้องน้ำเขาเข้าได้ เขาก็เราเอาข้าวให้กินใช่ไหม เราเป็นคนหาข้าวให้กินใช่ไหม
แต่ลุกนั่ง ค่ะ คุณอยากจะขอบคุณหน่วยงานที่วันนี้ที่เข้ามาช่วยเหลือในจุดนี้นะคะมุ้งสู้ฝุ่นมาให้อะไรนะคะ
อะไรนะ ทุกหน่วยงานครับที่มาช่วยเหลือนะครับ ก็มีอสมแล้วก็พวกนี้ที่รัฐมนตรีด้วยนะครับที่มาช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากขอให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ เรื่องฝุ่นเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วเพราะผมไม่มีที่วัดอะไรก็อยู่กันธรรมดาเนี่ยมันมีมากมีน้อยไงครับใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่ามัน ฝุ่นละอองมันมากหรือน้อยอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้
ได้เครื่องนี้มามันก็ช่วยบรรเทาได้หน่อยจริง
อย่างนี้แกอยู่อย่างนี้แกไม่ได้ไปไหนแกก็ ช่วยได้เยอะนะครับ
อาการเป็นไงพี่พอพอเปิดเครื่องนี้เป็นไงครับคุณลุง มีอาการไหมอาการยังไง
ตัวนี้ไหม
อืม